พระจูฬปันถกเถระ ทรงแสดงฤทธิ์ เนรมิตภิกษุ 1,000 รูป ประกาศความเป็นพระอรหันต์ของตน เอตทัคคะในทางผู้ชำนาญในมโนมยิทธิ พระจูฬปันถก เป็นน้องชายร่วมมารดาบิดาเดียวกันกับท่านพระมหาปันถกะ เมื่อพระมหาปันถกะสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ได้รับความสุขจากการหลุดพ้นสิ้นกิเลสาสวะทั้งปวง แล้วมีความปรารถนาจะให้จูฬปันถกะน้องชาย มีความสุขเช่นนั้นบ้างจึงไปขออนุญาตจากธนเศรษฐีผู้เป็นคุณตา ซึ่งก็ได้รับอนุญาตและให้ความร่วมมือด้วยดี เพราะคุณตาก็เป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว เมื่อจูฬปันถกะได้รับการอุปสมบทเรียบร้อยแล้ว ท่านพระมหาปันถกะผู้เป็นพี่ชายได้สอนคาถา พันนาพุทธคุณหนึ่งคาถา ความว่า ปทุมังยถาโกกนุทังสุคันทัง ปาโตสิยาภูลมวีตคันทัง องคีรสังปัสสะวิโรจมานัง ตปนุตมาทิจักมิวันตลิเข ดอกปทุมชาติที่ชื่อว่าโกกนุท ขยายกลีบแย้มบานตั้งแต่เวลารุ่งอรุณยามเช้า กลิ่นเกสรหอมระเหยไม่รู้จบ เธอจงพินิจดูพระสักยมุนีอังคีรส ผู้มีพระรัศมีแผ่ไพโรจน์อยู่ ดุจดวงทิวากร ส่องสว่างอยู่กลางนภากาศฉะนั้น ด้วยคาถาเพียงคาถาเดียวเท่านั้น ปรากฏว่าพระจูฬปันถกะเรียนอยู่นานถึง4 เดือน ก็ยังจำไม่ได้ท่านพระมหาปันถกะพี่ชาย พยายามเคี่ยวเข็นอย่างไรก็ไม่สำเร็จ ในที่สุดก็เห็นว่าท่านเป็นคนโง่เขลาปัญญาทึบ เป็นคนอาภัพในพระพุทธศาสนาไม่สามารถจะบรรลุคุณพิเศษ เจริญรุ่งเรืองในพระศาสนาได้จึงตำหนิประณามท่านแล้ว ขับไล่ออกจากสำนักไปด้วยคำว่า จูฬปันถกะเธอใช้เวลาถึง4 เดือน ยังไม่อาจเรียนคาถาแม้เพียงบทเดียวได้ นับว่าเธอเป็นคนอาภัพไม่สมควรอยู่ในพระศาสนานี้ เพียงคาถาเดียวยังเรียนไม่ได้ แล้วจะทำกิจแห่งบรรพชิตให้ถึงที่สุดได้อย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้เธอจงออกไปเสียจากที่นี้เถิด ในวันนั้นหมอชีวกโกมารภัจได้กราบอาราธนาพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์500 รูป ไปเสวยและฉันภัตตาหารที่บ้านของตน ในวันรุ่งขึ้นในฐานะที่พระมหาปันถกะผู้มีหน้าที่เป็นพระตุเทศ ได้จัดนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดในพระอาราม ไปฉันภัตตาหารที่บ้านของหมอชีวกโกมารภัจนั้น เว้นเฉพาะพระจูฬปันถกะ เพียงรูปเดียวเหลือไว้ในพระอาราม พระจูฬปันถกะ เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตและวาสนาของตนเอง คิดว่าตนเองเป็นอาภัพบุคคลในพระพุทธศาสนา ไม่สามารถที่จะบรรลุโลกุตตรธรรมได้ จึงตัดสินใจที่จะสึกออกไปเป็นฆราวาส แล้วทำบุญสร้างกุศลต่างๆตามควรแก่ฐานะ จึงได้หลบออกจากวัดตั้งแต่เช้าตรู่ ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จจงกรมอยู่ ได้ทอดพระเนตรเห็นเธอเดินมา จึงตรัสถามว่า จุลปันถกะ นั้นเธอจะไปไหนแต่เช้าตรู่เช่นนี้ ข้าแต่พระผู้มีพระภาค พระมหาปันถกะได้ขับไล่ข้าพระพุทธเจ้าออกจากอาราม ดังนั้นข้าพระพุทธเจ้าจะไปลาสิกขาพระเจ้าข้า จุลปันถกะเธอมิได้บวชเพื่อพี่ชาย เธอบวชเพื่อตถาคตต่างหากเมื่อพี่ชายขับไล่เธอ เหตุไฉนเธอจึงไม่มาหาตถาคต การกลับไปอยู่ครองเรือนจะมีประโยชน์อะไร มาอยู่กับตถาคตจะประเสริฐกว่า พระบรมศาสดา พาเธอไปที่พระคันธกุฎีประทานผ้าขาวบริสุทธิ์ผืนเล็กๆให้เธอผืนหนึ่ง แล้วทรงแนะนำให้เธอบริกรรมด้วยคาถาว่า ระโชหรนัง ระโชหรนัง พร้อมกับใช้มือลูบคลำผ้าผืนนั้นไปด้วย ท่านรับผ้ามาด้วยความเอิบอิ่มใจ แสวงหาที่สงบสงัดแล้วเริ่มปฏิบัติบริกรรมคาถา ลูบคลำผ้าที่พระพุทธองค์ประทานให้ ท่านบริกรรมได้ไม่นานผ้าขาวที่สะอาดบริสุทธิ์ผืนนั้น ก็เริ่มมีสีคล้ำเศร้าหมองเหมือนผ้าเช็ดมือจึงคิดขึ้นว่า ผ้าผืนนี้เดิมที่มีสีขาวบริสุทธิ์ แต่อาศัยการถูกต้องสัมผัสกับอัตภาพของเรา จึงกลายเป็นผ้าสกปรกเศร้าหมอง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ แล้วเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ยกผ้าผืนนั้นขึ้นเปรียบเทียบกับอัตภาพร่างกายเป็นอารมณ์ ก็ได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณ คือปัญญาอันแตกฉานมี4ประการ คือ 1. อัตถปฏิสัมภิทาปัญญาแตกฉานในอัต 2. ธรรมปฏิสัมภิทาปัญญาแตกฉานในธรรม 3. นิรุตติปฏิสัมภิทาปัญญาแตกฉานในนิรุตติคือภาษา 4. ปฏิภาณปฏิสัมภิทาปัญญาแตกฉานในปฏิภาณ ครั้นรุ่งเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เสด็จไปยังเรือนของหมอชีวกโกมารภัจเพื่อเสวยภัตตาหารตามที่หมอชีวกกราบอาราธนาไว้ เมื่อหมอชีวกน้อมนำภัตตาหารเข้าไปถวายพระบรมศาสดา พระองค์ทรงปิดบาตรแล้วตรัสว่า ยังมีพระภิกษุอีกรูปหนึ่งอยู่ที่วัด หมอชีวกจึงส่งคนไปนิมนต์ให้ท่านมาฉันภัตตาหาร ขณะนั้นพระจุลปันถกะ เพื่อจะประกาศความเป็นพระอรหันต์ของตนให้ปรากฏ จึงได้เนรมิตพระภิกษุขึ้นถึงจำนวน 1,000 รูปในพระอาราม อยู่ในอิริยาบถต่างๆกันบ้างก็สาธยายพุทธคุณ บ้างก็ซักจีวรบ้างก็ย้อมจีวรเป็นต้น เมื่อคนรับใช้มาถึงวัดได้เห็นพระภิกษุจำนวนมากมายอย่างนั้น จึงรีบกลับไปแจ้งแก่หมอชีวก พระพุทธองค์ทรงสดับอยู่ด้วย จึงรับสั่งให้คนใช้นั้นไปนิมนต์ท่านที่ชื่อ จุลปันถกะ คนรับใช้ไปกราบนิมนต์ตามพระดำรัสนั้นด้วยคำว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าพระบรมศาสดารับสั่ง ให้มานิมนต์พระจุลปันถกะขอรับ ปรากฏว่าพระภิกษุทุกรูปต่างก็พูดเหมือนกันว่า อาตมาชื่อพระจุลปันถกะ คนรับใช้ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงต้องกลับไปกราบทูล พระบรมศาสดาตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีก พระพุทธองค์ตรัสแนะว่า ถ้าพระภิกษุรูปใดพูดขึ้นก่อน เธอจงจับมือภิกษุรูปนั้นไว้แล้วนำท่านมา ส่วนพระภิกษุที่เหลือก็จะหายไปเอง คนรับใช้ปฏิบัติตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแนะนำนั้นแล้วได้นำพระจุลปันถกะสู่ที่นิมนต์ เมื่อเสร็จภัตกิจแล้วพระบรมศาสดา ทรงมอบให้ท่านเป็นผู้กล่าวภัตตานุโมทนา อันเป็นการเสริมศรัทธาแก่ทายก ทายิกา บุพกรรมของพระจุลปันถกะ ในอดีตการครั้งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ พระจุลปันถกะได้บวชเป็นพระภิกษุในครั้งนั้นด้วย ท่านเป็นผู้มีปัญญาดีจำทรงหลักธรรมคำสอนได้เร็วแม่นยำ ท่านเห็นเพื่อนภิกษุรูปหนึ่งซึ่งปัญญาทึบ ท่องสาธยายหัวข้อธรรมเพียงบทเดียวก็จำไม่ได้ จึงหัวเราะเยาะท่านทำให้ภิกษุรูปนั้นเกิดความอับอาย เลิกเรียนสาธยายหัวข้อธรรมนั้น เพราะกรรมเก่าในครั้งนั้นจึงเป็นผล ติดตามให้ท่านมีปัญญาทึบโง่เขลาในอัตภาพนี้ พระจุลปันถกะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วได้เป็นกำลังช่วยกิจการพระศาสนา ตามความสามารถของท่านและ โดยที่ท่านเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในมโนมยิทธิ พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องท่าน ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้ชำนาญในมโนมยิทธิ ท่านดำรงอายุสังขาร สมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน